I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts.
สวัสดีครับผม เดี๋ยวพามาเที่ยวน้ำตกกันนะครับ ตรงนี้ผมเคยได้ดูแล้วนะครับ ตอนสาวตานะครับ สาวตาสปป.ลาวนะครับ มาเที่ยวนะครับผม สวยงามนะครับ สวยงามมากๆน้ำตกนี้นะครับ เดี๋ยวตามรอยกันดูนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ไปลุยกันครับผม
If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ไปครับผม โอ้ดูหมอกนะครับ หมอกยาวมาถึงนี่เลยนะครับ ละอองน้ำนะครับ ละอองน้ำยาวมาถึงนี่กันเลย น่าจะสวยงามนะครับผม น้ำตาน้ำตกอะไรนะผมลืมแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะครับ จะสวยงามขนาดไหนชันลงไปนะครับ จะเป็นชันชันชันลงไปนะครับผม เพราะว่า แล้วก็ละอองนะครับอย่างสวยนะครับ ดูเสียงน้ำตอนนี้นะครับ อย่างแรงนะครับผม ต้องระมัดระวังนะครับ ผู้น้ำเยอะนะครับนี่ ดูน้ำนะครับผมเยอะเลยนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียว มาเที่ยวน้ำตกครับผมสปป.ลาวกันนะครับ ต้องเดินไปอีกไกลนะครับผม
You're not okay.
อย่างสวยครับผม เก็บภาพบรรยากาศนะครับผม มาฝากทุกท่าน
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
สวยจริงๆ สวยจริงๆ ยังไม่หมดเท่านี้ครับผมไปลุยกันต่อ อู้ มีสะพาน ด้านนี้นะครับ ดูท้องฟ้าครับผมหมอกนะครับ เมฆ บินต่ำกันเลยครับผม ยังไม่หมดเท่านี้ครับผมอู้
I know you told your friend you're not okay.
สวยมากๆ
What's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I know you too long, hurt you wonder.
ว้าวว้าว โอ้ตกลงไปนี่ไม่เหลือนะครับนี่ด้านบนนะครับผม นี่จะเป็นด้านบน สวยจริงๆดูครับด้านบนนะครับ อันนี้ เดี๋ยวพารับชมนะครับ โอ้คือมางามแท้ครับ <laughs> งามแท้งามขนาด
มากเลยอ่ะ
โอ้ดู น่าจะ
ไป
ไม่ครับผม อยากเก็บภาพให้มันสวยงามเอาไปลง YouTube ถ้าไลฟ์สดภาพมันแตกมันไม่สวยครับ สวยงามมากครับผม อันนี้ด้านบนนะครับนี่ น้ำมาจากตรงนู้นกันเลยไหลมาไหลมาไหลมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมนะครับด้านล่างกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับนี่ที่ไหลลงไปนะครับนี่ โอ้ดูนะครับ คุณไอ้ ละอองน้ำปลิวขึ้นมาเลยนะครับสวยงามมาก ผมจะพาทุกท่านรับชมนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับผมเยอะอยู่นะครับ สวยจริงๆสวยจริงๆ เดี๋ยวผมจะพาลงไปด้านล่างนะครับผม ว้าวสวยกันมากๆครับผม สวยงามนะครับสวยงามจริงๆนะครับดูนะครับ วิวนะครับ น้ำตก ผมก็ <laughs> ไม่รู้นะครับ อะไรนะเมื่อกี้ อ่านอยู่นะครับแต่อ่านไม่ออกนะครับ เดี๋ยวต้องรอสอบถามเขานะครับว่าน้ำตกอะไรนะครับผมนี่นะครับผมพามาเที่ยวมารับชมนะครับ โอ้ ถ้าพาตกลงไปนี่ไม่เหลือนะครับบอกได้คำเดียวนะครับผม สวยงามจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมด้านล่างนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับไปเดี๋ยวไปกันนะครับผม น้ำตกยังนี่ อ่านบอกวันหนึ่ง
ข้อความเรื่อง ลาวอีกแล้ว
<laughs> ไปครับเดี๋ยวตามกันไปนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่าน นะครับ อันนี้ด้านบนนะครับ ด้านบนผมพาไปดูแล้วนะครับ เดี๋ยวจะชแวบดูตรงนี้ให้ดูนิดนึงนะครับ สวยงามขนาดไหน โอ้ดูละอองนะครับผม ละอองขึ้นมาอู้ ตรงนั้นน่ะศาลานั้นเปียกเลยนะครับเนี่ย ได้
ภาคใต้ได้นะครับ
ไปครับ โอ้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
โอ้ดีกว่าหนึ่งอยู่
ไฟเคยเห็นแล้วตัวนี้
นี่นะ
โอ้
โอ้ยมันสั่นใช่ครับไปได้บ่นี่
ว่านั่นเขาลงไปอยู่ใต้ยังเต็มอยู่
มาครับผม ต้องระมัดระวังนะครับผม <laughs> เส้นทางนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับโอ้
ธรรมชาติมาก
แล้วผมจะข้ามมาได้ยังไงนี่ต้องรอดนะครับนี่
รอดรอด
น้ำตกมียัง มีไผ่หูยัง
โอ้โหโอ้โห
อย่างที่บอกแล้วครับ ผมเคยเห็นแล้วนะครับ เพราะว่าอากอยนะครับ ตอนนั้น พา น้องตานะครับ มาชมนะครับ มาเที่ยวตรงนี้แหละนะครับ โอ้เสียดายฝนตกนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่คงจะลงมาลำบากนะครับผม
ใจวัฒนาต้องไม่ถึง
เราต้องไปให้ได้ครับผม ดูนะครับบรรยากาศด้านล่างกันให้ได้ โอ้ลมแรงด้วยนะครับดูนะ ลมอย่างแรงนะครับ ดู ศาลาเปียกกันเลยครับ อู้ ฟังเสียงครับฟังเสียง วิวหลักล้านครับผม วิวหลักล้านกันเลย โอ้ โอ้งามงามขนาด งามแต่ก้า งามอีหลีงามอีหลอ งามคักๆโอ้เสียดายนะครับภาพอาจจะนะครับละอองนะครับ ดูครับผม โอ้ สวยงามมากๆครับผม ดู ไปครับไปครับไปให้สุดมาแล้วต้องไปให้สุด
เออ
ผมเปียกแล้วครับผมตอนนี้เปียกกันเลยนะครับนี่ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะครับผม แต่ฝั่งนี้นะครับดูสิครับผม สวยงามมากๆวิว100 ล้านเลยครับผมนี่ สวยจริงๆโอ้
ดูนะครับดูนะครับตกมานะครับ
โหสวยจริงๆนะครับนี่ โอ้ ไม่มา ถือว่าพลาดมากๆครับผมกับบรรยากาศนะครับ วิวหลักร้อยล้านกันเลยนะครับผม เมื่อกี้ผมก็ขึ้นไปมาแล้วนะครับไอ้ตรงสะพานนะครับ ไอ้ด้านบนนะครับจะเป็นสะพานแล้วก็น้ำไหลลงมาตรงนี้นะครับผม
คือว่า ให้เรา
อย่างแรงครับ ว้าว <laughs> โอ้มันหยานละมือไหม
ลงไปไม่ได้นะครับเพราะว่า
หยานละมือไหม
ละอองมันแรงนะครับเดี๋ยวไปถ่ายไม่ได้มันเปียก
นะครับผม แต่สวยจริงๆ สวยจริงนะครับบรรยากาศ ขอบคุณนะครับขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีนะครับในทริปนี้ด้วยนะครับที่พามานะครับทำบุญนะครับทำบุญวัด จอมอย่างนะ
จอม
เพชรบ่ วัดจอมเพชรนะครับผมแล้วก็ เราก็มีโอกาสนะครับได้มาเที่ยวนะครับมารับชมน้ำตกนะครับเมื่อกี้ก็ไปเที่ยวดูสวนเกษตรเขานะครับ ตอนนี้เรามาดูน้ำตกกันนะครับอย่างสวยครับผมบอกได้คำเดียวนะครับ งามอีหลี งามขนาด เดี๋ยวนะครับไหลลงไปนู่น ไหลลงไปนู่นไปนู่นไปนู่นออกไปนู่นนะครับ ไม่รู้เส้นออกนะครับฝนก็ตกนะครับแล้วก็ละอองก็มานะครับผม โอ้ดูละอองนะครับ โอ้อยากไปดูนี่วะ
ไปนู่นไม่ได้นะครับเปียกนะครับไปเปียกเลยนะครับ
สวยงามจริงๆ
ไปแล้ว
เอาไป
เอากันกาอยู่
ไป
ไปเลยเอา
มันต้องมาให้สุด
มาแล้วต้องไปให้สุดนะครับผม
มาแล้วต้องไปให้ถึงนะครับ
ตากล้องกันน้ำได้นะครับผมต้องปาจะลงไปข้างล่างเลยนะครับผมเนี่ยไม่กลัวนะ
ไปเอาเสียหายหน่อย
มาเลยมาเลย
มา
เอาสบู่เอาแป๊บไป
<laughs> โอ้ดูนะครับดู สวยงามมากๆครับผมมาแล้วต้อง ไปครับผมเพราะว่า เรามาแล้วนะครับเรามาถึงแล้วนะครับ
ไม่ใช่งานนะครับแขนคนไปแป๊บเดียวกลับครับเปียกหมดนะครับผมละอองน้ำ
ลองแรงมากๆครับผมแรงมาก
เห็นรุ้งนะครับเรายืนตำแหน่งนั้นจะเห็นรุ้งสีน้ำนะครับผม
ๆมาแล้วต้องไปครับผมมาแล้วต้องไป ให้ได้
โดดเลยโดดลงน้ำเลย
โอ้ย โดนเลยมาสั่นโดนเลยมาสั่นไม่ออกที่ไหนอ่ะ เอออันนี้เขาเดินน้ำตกเหรอ
ตาเนี่ย
ฮะ
ตาเนี่ย
ตาดเนื้อ ตาดเนื้อ
เนี่ย
เนื้อ
อยู่ว่าไง
ตาดเงือก
เนี่ย
เงือก
เนี่ย
เงือก เอ้ย ตาดเยืองอ๋อโอเคออกเสียงออกแล้วครับน้ำตกตาดเยืองอ๋อครับผม นี่เลยนะครับ
อยู่ว่าไงเดี๋ยวไปแล้วดี
โอ้ สวยจริงครับสวยงามมากๆน้ำตกตาดเยือง โอ้โหบอกได้คำเดียวครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับ มาแล้วนะครับถ้า ไม่ได้มาเที่ยวน้ำตกตาด เยืองน้ำตกตาดเยือง นะครับไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะครับดูนะครับบรรยากาศวิวด้านหลังนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับผมดู ภาพอาจจะมองไม่ นั่นเลยครับผม มีแต่ละอองนะครับ โอ้สุดยอดครับผม หายเหนื่อยกันเลยนะครับเดินทางมา อันนี้ ปล่อยมือนะนี่ ปล่อยท้ายจะของอยู่ นี่ครับสวยงามมากๆเลยนะครับดูภาพอาจจะ โอ้ไม่เห็นครับผมด้านนี้นะครับเพราะว่ามืดมืดไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวรับชมกันต่อ งามจริงครับผม มันงามแต้ๆ โอ้เปียกหมด โอเค ขอบคุณครับขอบคุณมือกล้อง ไปครับผมลุยกันต่อนะครับเดี๋ยวจะพาไป มาด้านล่างแล้วต้องดูมุมด้านบนนะครับผมนะครับนี่เลยนะครับยังสวยงามอยู่นะครับผม ไม่ พลาดไม่พลาดเลยนะครับผมนี่ สวยงามจริงๆนะครับดูนะครับบรรยากาศนะครับ งามจริงๆงามแต้ๆ นำโดยตาแอลนะครับผมกับทีมงานนะครับ ทีมงานของเราดูครับเดินขึ้นนะครับนี่ ไปครับผมตาม นะครับตามความสุขในทริปนี้กันไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยครับผมที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ ร่วมพูดคุยนะครับ อยากรู้อยากเห็นบอกกล่าวกันนะครับ น้ำตกตาด เยืองโอ้นะครับผม ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกผิดนะครับผม โอ้ ถ้า ผู้เฒ่าผู้แก่ก็อยากจะอันตรายนิดนึงนะครับผมฝนตกด้วยนะครับ น่าจะลื่นเลยนะครับ มาแล้วก็ต้องไปให้สุดครับผม นู่นเลยนะครับพูด โอ้ ขึ้นทางครับผม
939
มีศาลด้วยครับนี่
ศาลตาตก
น้ำตกตาดเยือง ไปลุยกันต่อ ถึงแล้วครับผม เล่นเอาหอบเหมือนกันนะครับเนี่ย เล่นเอาหอบเหมือนกันนะครับนี่หลวงพี่ ดูนะครับ ว้าว นี่เลยนะผม
I know you told your friend you're not okay. Tell me what's
สวยจริงๆ
why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and
โอเคครับผมนี่นะครับผมทริปของการเดินทางนะครับมาเที่ยวนะครับสปป.ลาวกันนะครับน้ำตกตาดเยื้องนะครับสวยงามจริงๆนะครับนี้ผมก็ อยู่ด้านบนแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ลงไปด้านล่างนะครับ คลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณไปยังทุกท่านด้วยที่เข้ามารับชมนะครับ กับวิวบรรยากาศสวยงามนะครับ ที่สปป.ลาวกันนะครับผม สวยงามมากๆครับผม มาลาวแล้วห้ามพลาดครับบอกได้คำเดียวนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ EP หน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.